ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมสมพานสัจวันนะครับวันนี้ อยู่ที่สถานีกลางบางซื่อนะครับจะเดินทางไปกับรถไฟฟ้าสายสีแดงกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากเปิดให้บริการครบ เดือนนะครับเดือนเศษๆแล้วแหละ เดี๋ยววันนี้พาไปดูบรรยากาศกันอีกครั้งหนึ่งครับ อยู่กับผมสมพานสัจวันนะครับตอนนี้ผมอ่า ได้เข้ามากำลังจะขึ้นไปชั้นชานชาลาครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ เคยเดินทางมาวันนี้ก็พามาดูอีกครั้งหนึ่งครับ กับรถไฟฟ้าสายสีแดงรถไฟฟ้าระบบรางน้องใหม่ของไทยนะครับ ที่ ยาวนานเหมือนกันนะรถไฟฟ้าสายสีแดง กว่าจะเปิดให้บริการได้นะครับนี่ครับมีน้องหนูแดง จอดรออยู่ทางด้านนี้แต่ขบวนนี้ไม่ได้ออกนะครับ ขบวนที่ออกจะอยู่ฝั่งที่จะมาจากทางด้านรังสิตแล้วก็จะ วิ่งกลับไปรังสิตอีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับเราในวันนี้ก็ ผมเดินทางมาช่วงบ่ายๆนะครับวันนี้ เราจะเดินทางรอบประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีครับ นี่บรรยากาศทั่วๆไป ครับขบวนรถที่จะพาเราเดินทางไปสถานีรังสิต ก็เข้ามาเทียบที่ชานชาลาแล้วนะครับ เป็นขบวนรถที่เดินทางกลับมาจากสถานีรังสิตครับ สำหรับสายรังสิตจะมีให้บริการหกตู้นะ แต่สำหรับสายตลิ่งชันจะมีให้บริการสี่ตู้นะครับต่อขบวน การเดินทางก็จะใช้เวลาประมาณสามสิบนาที ประมาณยี่สิบห้านาทีนะครับ สำหรับการเดินทางไป รังสิตนี่ผมเข้ามาในขบวนแล้วละ บรรยากาศทั่วๆไปก็ สะอาดสะอ้านนะครับเย็นสบายด้วย แอร์เย็นผู้โดยสารก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่วันนี้ ครับสวยงามแล้วก็ ยังดูใหม่อยู่นะ แต่ขบวนรถก็เข้ามานานแล้วนะหลายปีแล้วครับ แต่ว่ายังไม่เปิดให้บริการก็เพิ่งจะมาเปิดให้บริการเดือน สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่เองครับ เป็นการแต่ก่อนเขาก็ ทดลองวิ่งอยู่เป็นประจำนะครับ แต่ไม่ได้เปิดให้ประชาชนอย่างเราๆเนี่ยเข้ามาใช้บริการครับ วันนี้ก็เลยได้โอกาสละ หนึ่งเดือนสำหรับการเปิดให้บริการรถไฟฟ้าสายสีแดงหรือว่ารถไฟชานเมืองครับ เป็นรถไฟฟ้าชานเมืองนะ บรรยากาศทั่วไปแล้วเราออกเดินทางไปรังสิตครับ ว่าบรรยากาศวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้ขบวนรถเริ่มออกเดินทางนะครับ ขอไปครับ เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็ออกเดินทางพร้อมกับสายตลิ่งชัน ซึ่งจะมีเวลาออกเดินทาง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเหมือนกันสถานีแรกที่เราจะเดินทางไปถึงก็คือสถานีจตุจักรนะครับ จากสถานีกลางบางซื่อ มี สิบ สถานีสำหรับสายรังสิต
สถานีต่อไป จตุจักร The next station is จตุจักร
เราก็จะได้เดินทางเห็นบรรยากาศอีกมุมหนึ่งนะครับของกรุงเทพมหานคร หลังจากเราเดินทางจาก อ่า หลังจากเราเดินทางด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที แล้วก็ Airport Rail Link หรือว่ารถไฟทางไกลนะครับ วันนี้มาขึ้นรถไฟชานเมือง สายสีแดง สถานีกลางบางซื่อรังสิตครับ อยู่กับผมสมพานสัจเจวันนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามมาเป็นเพื่อนกันด้วยครับ ในช่อง YouTube นะฮะ หลังจากนี้เราก็จะได้ขึ้นมาวิ่งกันบนเส้นทางนี้แล้วนะครับ หลังจากที่เรามองกันมาหลายปี สำหรับอาคารสถานีกลางบางซื่อ แล้วก็เส้นทางของรถไฟฟ้าชาน อ่า รถไฟฟ้าชานเมือง วันนี้ก็ได้ใช้บริการกันสักทีหนึ่ง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่แหละครับนะครับ ทางด้านนู้นจะเป็นทางสายตลิ่งชันนะครับ ที่จะเดินทางไปบาง อ่า บางบำรุ แล้วก็ทางด้านตลิ่งชันครับสถานีแรกที่เราจะเข้าถึงก็คือสถานีจตุจักรครับ
รถไฟกำลังจะถึงสถานีจตุจักร จตุจักร Station
ครับและสถานีที่เราจะเข้าก็คือสถานีจตุจักร ฟังเสียงประกาศเพราะๆนะครับ จากเสียงคุณนันทนาบุญหลง
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย
สำหรับ เพื่อนๆที่เมื่อก่อนนี้ก็คุณนันทนาก็ มีชื่อเสียงเหมือนกันนะ สำหรับคนรุ่นเก่าๆครับ <laughs> สถานีสวนจตุจักร สถานีจตุจักรครับ สำหรับเสียงปิดประตูก็จะไม่ได้ดังเหมือนอ่า Airport Link นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นการให้บริการโดย การรถไฟแห่งประเทศไทยเหมือนกัน แต่ว่าใช้รถไฟคนละแบบนะครับ สำหรับรถไฟชานเมืองสายสีแดง ประตูรถจะไม่ได้เป็น เหมือนกับ Airport Link ครับ ทำให้เสียงไม่ค่อยดังเท่าไหร่
สถานีต่อไป
สถานีต่อไป
วัดเสมียนนารี The next station is
สถานีวัดเสมียนนารีครับ
Station รถไฟกำลังจะถึงสถานี วัดเสมียนนารี
สถานีวัดเสมียนนารี
วัดเสมียนนา
เสียงประกาศภายในขบวนรถก็ จะแจ้งให้ทราบนะครับว่ารถไฟกำลังจะเข้าสถานี สถานีวัดเสมียนนารี แล้วก็ จะประกาศด้านที่ประตูเปิดด้วยนะครับ สถานีวัดเสมียนนารีครับ
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย
ผู้โดยสารก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับสำหรับวันนี้
Side of the train.
นี่ บางตานะครับ ไม่เห็นผู้โดยสารมารอกันเยอะเท่าไหร่ แล้วก็เมื่อ ทางรัฐบาลคลายล็อก เต็มรูปแบบก็อาจจะมีผู้โดยสารมาใช้บริการเยอะนะครับสำหรับการคาดการณ์ของสายสีแดงก็ คาดว่านะครับจะมีผู้มาใช้บริการ สามแสน คนต่อวัน แต่ตอนนี้ก็ ต่ำกว่าคาดไปเยอะเลย
The next station
ประมาณสามพัน คนนะครับต่อวัน
Station.
ออกเดินทางกันต่อนะครับสำหรับวันนี้
รถไฟ
สถานีต่อไปสถานีบางเขนครับ
บางเขน
สาย สถานีกลางบางซื่อรังสิตจะมีให้บริการ สิบ สถานีนะครับ สถานีต่อไปสถานีบางเขน
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย Doors will open on the left-hand side of the train.
กรุณายืนห่างจากขอบชานชาลา The train to Rangsit Station is arriving at platform one. สถานีต่อไป ทุ่งสองห้อง The next station is ทุ่งสองห้อง Station. รถไฟกำลังจะถึงสถานี ทุ่งสองห้อง Red Line ทุ่งสองห้อง Station.
เดี๋ยวตอนนี้เราจะเดินทางถึงสถานีทุ่งสองห้องนะครับ
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย
สถานีทุ่งสองห้อง
On the left-hand side of the
วันนี้พามาชมรถไฟฟ้าสายสีแดงรถไฟชานเมืองอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากเปิดให้บริการประมาณเดือนเศษๆสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอาจจะได้ชมการเดินทางด้วยรถไฟสายสีแดงจากช่อง YouTube หลายๆช่องแล้วนะครับ วันนี้ก็ฝากช่องสมพานสัตยวันอีกสักช่องหนึ่งนะครับ
หลักสี่
ติดตามมาเป็นเพื่อนกันครับ พาเดินทาง พาท่องเที่ยว พาเรื่องอะไรที่น่าสนใจเราจะพาไปชมนะครับสำหรับช่องสมพานสัตยวันนะครับ อยู่กับผมครับ สมพานสัตยวัน ออกเดินทางกันต่อครับ บายบายของรถไฟฟ้าสายสีแดง รถไฟชานเมืองครับ สำหรับเส้นทางนะครับบางจุดบางช่วงก็จะมีฉากกั้นเสียงนะ อาจจะเป็นที่ชุมชนแบบนี้นะครับก็จะมีฉากสำหรับกั้น เนื่องจากรถไฟฟ้าสายสีแดงเรียกว่า
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย
เรียกได้ว่าก็วิ่ง
Doors will open on the left-hand side of the train.
มีเสียงดัง เหมือนกันนะ อาจจะรบกวนนะครับสำหรับผู้ที่พักอาศัย บริเวณทาง ของรถไฟฟ้าเนี่ยครับ สถานีหลักสี่ครับ สถานีต่อไปก็จะเป็นสถานีการเคหะนะแล้วก็ดอนเมืองครับ
การเคหะ The next station is การเคหะ
แล้วก็หลักหกรังสิตนะ สำหรับช่วงสถานีหลักหกจะเป็นช่วงที่ รถไฟจะทำความเร็วสูงสุดนะครับในการเดินทาง เดี๋ยวผมจะจับ ความเร็วให้ชมนะครับว่าวันนี้ใช้ความเร็วเท่าไหร่นะครับในช่วงนั้น
รถไฟกำลังจะถึงสถานี การเคหะ You will be approaching at การเคหะ Station.
วันนี้ก็พามาดู บรรยากาศแถวแถว ชานเมืองนะครับ แถวแถวรังสิต
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย
สำหรับรถไฟฟ้าสาย สีแดงก็
Open on the left-hand side of the train.
มีโครงการ นะที่จะ ขยายเส้นทางนะครับไปถึงมทศูนย์รังสิตด้วยนะครับในอนาคตเนาะ ก็อาจจะอีกหลายปีนิดนึง ช่วงนี้ก็เดินทางถึงสถานีรังสิตก่อนครับ และตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสถานีการเคหะ แล้วก็ออกเดินทางต่อสถานีต่อไปก็จะเป็นสถานีดอนเมืองครับ มาถึงสถานีดอนเมืองไฮไลท์ที่นี่ก็ทุกท่านน่าจะรู้ดีเนาะเราก็จะมองเห็นสนามบินดอนเมืองแล้วก็ มีเครื่องบินนะครับ จอดอยู่เยอะเยอะเลยช่วงนี้ก็ไม่ได้บินเนาะ <laughs> อาจจะงดบินอยู่ครับก็เลยมีเครื่องบินมาจอดอยู่ที่นี่เยอะเลย โดยเฉพาะของแอร์เอเชียนะ สนามบินดอนเมืองครับ แล้วก็รถไฟฟ้าสายสีแดงก็จะเข้าสถานีดอนเมืองครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่จะเดินทางไป สนามบินดอนเมืองนะครับก็สามารถลงที่สถานีดอนเมืองแล้วก็ นั่งเครื่องบินต่อได้สบายเลย เป็นการเดินทางที่สะดวกมากจากกลางเมืองออกมานะครับประมาณ ยี่สิบ นาที นี่ครับแอร์เอเชียมีเครื่องบินหลายลำเลยทีเดียว
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย
สำหรับวันนี้
Doors will open on the left
สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่มีเวลาก็ ลงรถไฟชานเมืองที่นี่แล้วก็ ชมเครื่องบินได้นะครับ สวยงามครับ แต่เราจะเดินทางกันต่อนะครับสำหรับวันนี้ เดินทางไปที่สถานีปลายทางรังสิต อยู่กับผมสมพาน สัตยวันอีกแล้วครับวันนี้ครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องๆด้วย ที่กดติดตามแล้วก็ให้เกียรติรับชมด้วยนะครับ สถานีดอนเมือง เป็นสถานีสำคัญอีกสถานีหนึ่งนะครับสำหรับรถไฟชานเมือง สายสีแดงเส้นนี้ครับ
สถานีต่อไป
นี่ครับ
The next station.
ดูเครื่องบินเพลินๆนั่งรถไฟ สวยๆครับนี่ภายใน รถไฟฟ้าสายสีแดงก็ บรรยากาศสบายๆแล้วก็ เย็นสบายด้วยครับ วิ่งเร็วด้วยครับสะดวกสบายมากเลย ยิ่งช่วงนี้ให้บริการฟรีด้วย เพื่อนๆพี่ๆก็สามารถมานั่งได้นะ สำหรับรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงก็ เริ่มนะครับเริ่มโครงการตั้งแต่ปี สองห้าห้าศูนย์ เลยนะ อาจจะเริ่มมีการก่อสร้างแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ แล้วเสร็จก็อีกประมาณ สี่ ปีถัดมาครับเสร็จปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แต่ว่ายังเปิดให้บริการไม่ได้นะ ติดปัญหาหลายๆอย่างก็จนมาถึงวัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่แหละครับ อาจจะรอนานหน่อยเนาะ ประมาณ แปดเก้า ปีนะครับ จึงได้เปิดให้บริการ รวมโครงการตั้งแต่เริ่มมีการก่อสร้างอ่าเริ่มมีการโครงการรถไฟฟ้าสายสีแดงก็ สิบ กว่าปีครับ สิบสี่ ปี ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ได้ในที่สุดก็ได้เปิดให้บริการนะครับ เราก็ได้มาใช้บริการกัน และยังมีโครงการ ต่อนะ สายสีแดงไม่ได้จบแค่นี้นะครับ เดินทางไปถึงศาลายา แล้วก็ไปทางด้านโน้นหัวหมากทางด้านโน้นครับ ตอนนี้ขบวนรถเริ่มลดระดับลงนะครับ มาเป็นระดับพื้นดิน แล้วรถไฟก็จะเริ่มทำความเร็วนะครับ ที่ช่วงสถานีหลักหก ความเร็วที่ผมจับได้นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ผมว่ามีช่วงที่วิ่งเร็วกว่านี้นะ ช่วงที่ผมยังไม่ได้จับความเร็วนะครับ ผมรู้สึกว่าจะเร็วกว่านี้อีก เมื่อสักครู่ยก จี พี เอส มาจับก็ได้ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสาม กิโลเมตรครับ เรียกได้ว่าเร็วมากเลย ตอนนี้อ่า เริ่มลดระดับลงมาวิ่ง ระดับพื้นดินนะครับ แล้วก็จะวิ่งร่วมกับรถไฟทางไกลนะ รถไฟทางไกลก็คือรถไฟธรรมดาที่วิ่งออกต่างจังหวัดนะครับ สายเหนือสายตะวันออกเฉียงเหนือครับ เราจะเข้าสถานีหลักหก เป็นสถานีก่อนถึงสถานีปลายทางรังสิตนะครับ ที่นี่สถานีหลักหก เป็นสถานีที่อยู่ระดับ ดินนะครับ แต่ทางเข้าออกก็คือต้องข้ามบันไดเลื่อนนะ ข้ามบันไดแล้วก็ออกไป ทางด้านนอกนะครับ สำหรับรถไฟฟ้าสายสีแดงก็จะมี มีนะ ไม่รู้เขาคิดยังไงเนาะ ก็จะมีคนมาแอบลักลอบตัดสายไฟ ลักลอบ ขโมยนะครับ ทรัพย์สินของการรถไฟนะ ก็มีการจับได้อยู่นะครับ ในช่วงวัน สองวันที่ผ่านมา ก็อย่าทำเลยนะครับ สำหรับ ใครที่คิดจะทำเนาะ เป็นสมบัติที่ใช้ร่วมกันนะครับ สถานีหลักหก เดี๋ยวออกเดินทางต่อครับ สถานีต่อไปสถานีปลายทางรังสิต สถานีรังสิต ขบวนรถก็จะเริ่มไต่ระดับขึ้นไปที่ ยกระดับขึ้นไปอีกนะครับ เนื่องจากว่าสถานีรังสิต จะอยู่ที่ชั้นสามนะ สำหรับชานชาลาของรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงครับ ออกเดินทางกันต่อครับจากสถานีหลักหก มุ่งหน้าสถานีปลายทางรังสิต ใช้เวลาเดินทางประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะครับสำหรับ จาก สถานีกลางบางซื่อมาถึงสถานีรังสิตครับ
The next station is รังสิต Station.
ครับตอนนี้เราจะ เริ่มยกระดับ ขึ้นมานะครับสำหรับทางวิ่ง เพื่อจะขึ้นไปที่ชานชาลาของสถานีรังสิตนะครับอยู่ชั้นสาม สำหรับสถานีรังสิตจะเป็นสถานีร่วมกันนะครับสำหรับรถไฟทางไกล จะอยู่ชั้นล่างสุดแล้วก็ ชั้นสอง เป็นชั้นสำหรับออกบัตรโดยสารนะครับทั้งรถไฟทางไกลแล้วก็รถไฟชานเมือง แล้วก็ขึ้นมาชั้นสามจะเป็นชานชาลาของรถไฟฟ้าสายสีแดงครับ เป็นสถานีปลายทางด้วย ในในช่วงนี้นะ ต่อไปจะมีการต่อขยายไปถึงมทศูนย์รังสิตด้วยนะครับ แต่ก็อาจจะต้องรออีกกันหลายปีนิดนึง ช่วงนี้ก็ใช้บริการถึงสถานีรังสิตครับ เดี๋ยวตอนนี้ขบวนรถกำลังจะเข้าสถานีนะครับสถานีรังสิต
ประตูจะเปิดทางด้านขวา
แล้วผมก็จะลงที่นี่นะครับแล้วก็จะเดินทางกลับ เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อไปที่สถานี ตลิ่งชันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะแยกไปอีกคลิปหนึ่งนะ เดินทางแป๊บเดียวครับตลิ่งชันใช้เวลาประมาณสิบห้านาที แต่สำหรับเดินทางมารังสิตอาจจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที ยี่สิบถึง สามสิบ นาทีนะครับ ระยะเวลาที่กำหนดก็คือ ยี่สิบห้า นาที ตอนนี้เดินทางมาถึงสถานี รังสิตเรียบร้อย ชานชาลาที่สามนะครับ วันนี้ก็จะมีป้ายแล้วก็มีจอแสดง ให้เราได้ชมแบบนี้ได้ได้รู้แบบนี้นะครับ นี่ครับอีกขบวนหนึ่งจอดรออยู่แต่ขบวนนี้ไม่ได้ออกนะครับ ขอบคุณนะครับวันนี้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รับชมและอยู่ด้วยกันมากดติดตามนะครับ เกือบ สิบห้านาฬิกาละ ไว้พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับวันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ